สนับสนุนโดย บีทาเก้นไลท์สูตรน้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์ เรื่องการขับถ่ายมั่นใจบีทาเก้น
ครีมทาฝ้าเมลามี่ โฟร์ อิน วัน สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า จาสิงห์ชัยล่าสุดเข้าไปเป็นสมาชิกของ ไทดอล มิวสิค แล้วค่ะ แถมประเดิมสังกัดใหม่ด้วยซิงเกิล cover เพราะๆอีกด้วย
สวัสดีครับ ผมจา สิงห์ชัยครับ เจ้าของผลงานเพลงบักฮู้ขี้ แล้วก็เพลงส่ำหมาครับ ตอนนี้ผมได้ย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังใหม่ครับ ค่าย ไทดอล มิวสิค นะครับผม ล่าสุดมีซิงเกิลปล่อยออกมาคือ อ่า เป็นเพลง cover นะครับ เพลงใจความบ่สำคัญของน้องเบล นิภาดานะครับ อ่า เป็น New Version ของผู้ชาย เป็นเวอร์ชันของจา สิงห์ชัยนะครับผม ก็ตอนที่ได้รู้ว่าจะได้ร้องเพลงนี้คือดีใจมากๆครับ เพราะว่ามันเป็นเพลงที่ผมชอบมากๆนะครับผม เป็นเพลงที่เพราะมากๆ ก็คือกำลังมีกระแสอยู่พอดี แล้วก็บวกกับเป็นเพลงที่พี่ชายผมแต่ง พี่ปิงปอง พวงอนันต์นะครับผม ก็ต้นฉบับเป็นของผู้หญิง แล้วก็เราเอามาถ่ายทอดเป็นแบบของผู้ชาย ถามว่าร้องยากไหม ร้องยากมาก น้องเบลร้องไว้ดีมากๆครับ ผมกลัวร้องไม่ได้เหมือนน้องเขา ก็ <tsk> เฮ้ย เราจะร้องได้ดีเหมือนเขาไหมนะ เราจะทำให้ได้ไหมนะ อะไรประมาณนี้ครับ ก็หลังจากปล่อยออกมาก็มีกระแสตอบรับที่ดีครับ ขอบคุณแฟนเพลงที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดติดตาม กดเป็นแรงใจ สุดท้ายนี้ครับ จา สิงห์ชัยขอฝากผลงานเพลงครับ บักฮู้ขี้ ส่ำหมา แล้วก็เพลง cover ใจความบ่สำคัญ แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะเป็นเพลงเจ็บส่ำฟ้า เป็นเวอร์ชัน cover นะครับ เวอร์ชันของจา สิงห์ชัย แล้วก็ตอนนี้มีละครหนึ่งเรื่องครับ จั่งใดก็ฝากติดตามด้วยครับเด้อนะครับ on air เดือนธันวาคมนี้ จั่งใดฝากจา สิงห์ชัยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องชาวไทยด้วยเด้อครับ ขอบคุณครับผม
โอ้โห งานจ่อรอปล่อยเพียบเลย แบบนี้ เอฟ ซี หนุ่มจาได้ฟินกันต่อเนื่องแน่นอนค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย